ในส่วนของเนื้อเรื่องผมจะอธิบายคร่าวๆนะครับ ก็ Cyberpunk 2077 คืออะไร ก็คือ ยุคหนึ่งนะครับในปีนั้นแหละ 2077 นะครับ เป็นยุคหนึ่งที่ มีเทคโนโลยีล้ำยุคมากๆ ความสะดวกสบายนี่คืออำนวยสุดๆ แต่ว่าตรงกันข้ามก็คือ ทั้งศีลธรรมจริยธรรมของผู้คนเนี่ยมันตกต่ำลง นะครับ ก็เลยกลายเป็น Cyberpunk อะไรประมาณนั้น จะเป็นเกมแนว Action RPG Open World นะเหมือนกัน แต่ว่าต่างกับจาก The Witcher ยังไงก็คือเกมนี้จะเป็น First Person Shooter นะฮะ ก็คือ FPS นั่นแหละมุมมองบุคคลที่1นะครับ เห็นแค่มืออะไรเงี้ย ตัวเมืองแผนที่อะไรอย่างงี้ก็จะต่างกัน อาจจะมีขนาดที่เล็กกว่าในทางแนวนอนนะครับ แต่ทางแนวตั้งอาจจะ เยอะกว่าก็ได้ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะในตัวเกม ก็คือ จะมีตึกสูงตามตรอกซอกซอยให้ คุณผู้ชมได้สำรวจกันนะครับ มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงใน Cyberpunk นี้หมายถึงในเนื้อเรื่องนะ เกิดขึ้นมาได้ยังไงก็คือในอดีตเคยมีสงคราม นะครับ เกิดสงครามไซเบอร์อะไรประมาณนี้ระหว่างบริษัทหนึ่งกับอีกบริษัทหนึ่งเป็นเรียกได้ว่าแบบเหมือนสงครามโลกเลยประมาณนั้นนะครับ ทำให้อีก 57 ปีหลังเนี่ยมาเกิดเป็น Cyberpunk 2077 นะฮะก็มันตั้งอยู่ที่ไหน เมืองนี้คือ Night City นะครับ ในเมืองที่เราเล่นกันอยู่คือ Night City นะจะเป็นเมืองหลวงใหญ่เลย แต่ว่าข้างนอกก็จะมีนอกเมืองอีกนะ อันนี้ผมยังไม่ได้อธิบายนะครับ มีอะไรบ้างในเกมล้ำยุคนี้อันดับแรกไซบอร์กหรือเทคโนโลยี คือแบบคุณจะเห็นได้ว่ามันสุดๆอะล้ำยุคมาก ก็มีบริษัท ใหญ่ๆที่มี เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ มหาอำนาจอะไรประมาณนี้ในเรื่องเนาะ ก็มีแก๊งย่อยๆอีกในเมือง อย่างแก๊งทั้ง7นะฮะ ที่เราอาจจะได้แบบเล่นเนื้อเรื่องในตอนต้องได้เจอแน่นอน นะครับ ก็ มี Life Path ก็คือ ภูมิหลังนะครับ เป็นภูมิหลังของตัวละครเอกที่เราจะได้รับบทเนี่ย ก็คือมันสามารถเลือกได้นะ ว่าเราจะเล่น Life Path ไหนมี Nomad Street Kid แล้วก็Corpo ก็คือ ทั้ง 3 แบบเนี่ยจะมีภูมิหลังต่างกันออกไป เนื้อเรื่องก็อาจจะต่างกันออกไป ครับ ก็ Nomad ก็คือ พวกนอกเมืองนะครับเขาเรียกว่าหมายถึงว่า พวกบ้านนอกอ่ะ พวกที่อยู่บ้านนอกแบบชีวิตเถื่อนๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ พวก Street Kid น่าจะเป็น แนวแบบว่าเด็กแก๊งอะไรประมาณนั้นอ่ะ ใช้ชีวิตแบบเด็กแก๊ง Corpo นี่ก็จะเป็นแบบแนวแบบ ยังไงอ่ะ การเมืองหน่อยๆอ่ะ อะไรประมาณนี้แบบเราอาจจะต้อง อ๋อผมต้องอธิบายก่อนว่าเกมเนี้ย มันไม่ได้เป็นแค่ action RPG Open World ธรรมดา ไม่ใช่แค่แบบยิงๆออกไปบู๊บู๊อะไรอย่างงี้นะ บู๊อะมีแต่ว่า เนื้อเรื่องอะส่วนใหญ่อะบางทีเราต้อง คือในเมื่อเรารับบทเป็นตัวละครหลักเนี่ย เราจะมี แบบคุยกับ NPC อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ตาม quest อะนะ แล้วก็ เราก็ต้องแบบมีเลือก choice ในการเดินเรื่องนะครับ เลือก choice แบบว่าสมมติมีทั้งหมด 4 choice อันนี้ผมพูดถึงในเกมนะ ไม่ได้แบบมีแบบ น้อยหรือว่าเยอะแบบผมอันนี้ผมไม่แน่ใจ แต่พูดถึงว่ามันมีนะที่แบบอาจจะเลือก4 choice เนี่ยแบบแต่ละ choice อาจจะ แบบแตกเส้นทางไปคนละเรื่องได้เลยนะฮะก็อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกเส้นทางไหนแค่นั้นเองนะครับ เกมนี้มันมีฉากแบบ เลือดสาด18บวกหรือ20บวกอะไรเงี้ยไม่มีนะครับ ก็มีฉากโป๊อะไรประมาณนี้ด้วยนะ เห็นเขาบอกว่ามีแบบฉากอาจจะมีฉากมีเซ็ก erotic อะไรเงี้ย ให้เห็นกันแบบชัดๆเลย แต่ว่า
Yeah, boy.
ไม่ใช่ว่า สมมติ คุณไม่ต้องการที่จะ ให้ภาพพวกนั้นน่ะออกสื่ออะไรประมาณนี้ สมมติคุณทำช่อง เล่นเกม YouTube อะไรประมาณนี้นะ อย่างที่ผมจะทำนะครับ ก็คือ มันมีเขาเรียกว่า ปรับโหมดได้เป็น stream mode นะครับ ในตัวตั้งค่าก็คือ ให้เป็นแบบว่า เอาง่ายๆคือเซ็นเซอร์อะเซ็นเซอร์เบลอร์หรือแบบพวกเพลงที่จะติดลิขสิทธิ์เนี่ยเขาก็ตัดออกให้อะไรเงี้ย ดีมากเลยนะครับ ข้อนี้คือ Keanu Reeves มารับบท ในเป็นบทหลักในเกมเนี้ย
Wow.
นะครับ เป็นบทหลักที่แบบมีบทพูดเนี่ยเป็นอันดับ2รองจากตัวละครหลักเราเลยนะฮะ เกมนี้มันรองรับภาษาไทย อันนี้คือข้อที่แบบดีที่สุดสำหรับผมเลยนะ เพราะว่าการจะเล่นเกมต่างประเทศเนี่ย ด้วยการที่ต้องแบบมีบทสนทนาเยอะ ต้องศึกษาเนื้อเรื่อง แล้วต้องตอบ choice อะไรอย่างเงี้ย ในการตัดสินใจของเราเนี่ย มันค่อนข้างที่จะต้องอ่านอย่างละเอียดนะครับ แล้วการอ่านภาษาอังกฤษของผมไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ ผมไม่ได้เก่งอังกฤษแบบ เก่งจ๋าเลย แต่ว่าพอมีความรู้อยู่บ้างนะครับ แต่ในเมื่อมันมีรองรับภาษาไทยมาอย่างนี้ เป็นข้อดีมากๆนะครับสำหรับคนที่แบบต้องการเสพเนื้อเรื่องแบบจริงจังนะฮะ ปรับแต่งตัวละครอย่างที่ผมบอกก็คือมันสามารถไม่ว่าจะเป็นทรงผม หน้าตา คิ้วเขาอะไรรายละเอียดยิบย่อยบนหน้าตาของเราหรือร่างกายของเรา หรือแม้กระทั่งอวัยวะเพศของเราสามารถปรับแต่งได้หมดนะครับเกมนี้คือแบบอิสระมาก ท้ายคือฉากจบ ก็คืออย่างที่ผมบอกไปว่า Life Path แต่ละ Life Path ไม่เหมือนกัน มี การดำเนินเรื่องที่แตกต่างกัน และยิ่งเรามี Choice ในการเลือกเนี่ย ที่ไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนกัน เนื้อเรื่องฉากจบอาจจะแตกต่างกันไปได้มีฉากจบเยอะกว่าที่คุณคิดแน่นอน ไม่ใช่แค่1หรือ2หรือ3อาจจะมากกว่านั้นอีกนะครับ ลองไปผมก็แนะนำได้ประมาณแค่เท่านี้ ถ้าคุณสนใจก็ลองไปหาซื้อกันได้นะครับ ใน Steam ก็มีขาย 1,700 กว่าบาทนะครับ ก็สำหรับคนที่ อยากได้ achievement อยากโชว์ให้เพื่อนดูว่าแบบมี Cyberpunk อะไรอย่างงี้นะ ไม่ได้ซีเรียสเรื่องว่าจะเก็บของสะสมเลยพวกเหมือนพวกนี้เหมือนผมนะ แต่ว่า ผมชอบนะครับ ส่วนตัวนี้ อันนี้คือผมไม่รู้ว่ามัน ของสะสมพวกนี้มันหมดไปหรือยังนะครับ แต่ว่าในตัวแผ่นเนี่ยอาจจะหาซื้อสั่งซื้อได้อยู่นะครับ ก็ อาจจะมีขายตามร้านทั่วไปแบบหมายถึงในโซเชียลนะ อันนี้ผมไม่รู้นะว่าตามร้าน ที่เขาขายจริงๆเนี่ยจะมีตัว PC Digital นี้ขายหรือเปล่า แต่อาจจะมีนะครับอย่างร้านที่ผม ได้แนะนำไปตอนแรกก็คือ Game Shop Concept Store ที่ผมได้สั่งซื้อนะครับ ลองไปสั่งซื้อกันจากร้านนี้ก็ได้นะครับ เฮ้ย เอ้า กับลืม ครับ <laughs> ผมขอโทษด้วย ลืมจริง ลืมจริงอันนี้ ข้างในจริงๆมันมีนะครับ ที่ผมบอกก็คือ <laughs> มันซ่อนอยู่ข้างหลัง ผมไม่ได้ทันสังเกตตอนแรก คือ เป็นอันนี้คล้ายๆอะไรเขาเรียกว่าอะไรใบเซอร์ป่ะ ป่ะวะ ประมาณนั้นนะ แล้วก็สติกเกอร์ โอ้โห ลืมสนิท ครับ แล้วก็แผ่นที่ เมืองไนท์ซิตี้ โอ้ผมอยากจะกางให้ดูมากเลย แต่ว่า เดี๋ยว ขออนุญาต คือมันใหญ่มากครับ เอาเป็นว่ามันคือแผนที่ของเกมแล้วกันนะครับ เนี่ยข้างในมีของประมาณนี้นะครับ มีแผนที่ นะ แล้วก็สติกเกอร์สวยด้วยนะฮะเนี่ย ดูชัดๆ สวยนะ Night City Heat นะครับ เมืองเดือดนะฮะ Night City เดือดแหละ ครับ โอเคอ่ะ ผมที่จะมา unbox แล้วก็พูด เนื้อหาทั้งหมด คร่าวๆในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามาดู unbox แล้วก็เนื้อหาแล้วก็การพูดของผมที่ อาจจะมี ตะกุกตะกักหรือว่าไร้สาระไปบ้างนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆที่เข้ามาดูนะครับ ก็ ฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เผื่อว่ามีคลิปใหม่ๆลงนะฮะ ในอนาคตก็จะมีมาเรื่อยๆนะครับ พวกคลิปแบบแนว Unbox อย่างนี้ ส่วนเรื่องเกม Cyberpunk นี้ ผมจะทำเป็นซีรีส์เกม แยกเลยนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมเล่นลงในช่องเลย โอเค ก็วันนี้ ไม่มีอะไรแล้ว ขอบคุณจริงๆครับทุกคน บ๊ายบาย